สวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีครับ
yes you understand สวัสดีครับ
Hi, hello.
อ่า
Yeah.
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ What does it mean?
ขอบคุณครับ
Thank you
Thank you.
ขอบคุณ
ขอบคุณ
อืม
ครับ
ครับ Yeah.
อ่า
สวัสดีครับ Hello, hello.
Yeah.
I want to learn it. I want to speak Thai.
ผมรักคุณ
ผมรักคุณ
Yes.
What does it mean?
I love you.
You love me?
<laughs>
Yeah. <laughs>
Yeah.
Okay.
เกิดไทยเกิดไทย
Yeah.
I love you.
You understand? Yeah. <laughs>
Nike Nike.
Mm, good.
Yeah. How many time in Thailand?
Two,
Me 3 months.
3 months. Me,
Yes.
yeah, 1.5 months.
How do you feel?
Yeah. It's good. It's good. It's good.
ตาตาตา
It's good. It's very good.
Yeah. Just a bit hot, but it's good.
Yeah.
Very hot.
Yeah, small.
Thai food, you okay? Thai food.
อร่อยอร่อย
Oh.
อร่อย Thai food อร่อย
Alloy.
เหรอ
Yeah. Thai อร่อย
กะเพราสปาเกตตี้
Spaghetti.
Yeah, spaghetti.
อ๋อสปาเกตตี้
Yeah.
เดินไวจัดพี่
ตึงไง
เปลี่ยนไปเยอะเปลี่ยนไปเยอะพี่
ตึง เออเนาะเปลี่ยนไปเยอะ สวัสดีครับ ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้ดีครับ
ครับสวัสดีครับ เป็นไรตึงครับ <laughs> อะไรอะเวเหรอ
ดื่มกันลงครับ
เกลือแร่เกลือแร่ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้โปรแกรมฟุตบอล ThaiLeague ขยับเข้าใกล้มาทุกขณะแล้วนะครับ MuangthongUnited เนี่ยจะเปิดธันเดอร์โดมสเตเดียมรับมือการไปเยือนของทีมสุโขทัย FC ในวันเสาร์ที่ 16 สิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับ ถ้านับจากวันนี้ก็เหลือเวลาอีกเพียงแค่ 10 กว่าวัน เท่านั้นเองนะฮะ ที่เราจะได้ออกสตาร์ท ThaiLeague ซีซั่น 2025-2026 ครับ ต้นคลิปนะครับแอดได้มีโอกาสแย่ดาโก้แล้วก็ปาตาต้านะครับซึ่งก็เป็น 2 นักเตะดาวรุ่งโควต้าต่างชาติของสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดนะฮะซึ่งทั้งคู่เองก็ต้องพยายามพิสูจน์ฝีเท้าให้เข้าตาสตาฟโค้ชทีมงานโดยเฉพาะโค้ชอ้นรังสรรค์ให้ได้มากที่สุดนะครับเพราะว่าโควต้าของนักเตะต่างชาติตอนนี้มันก็ยังเหลื่อมล้ำกันอยู่สักนิดหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นต้องพิสูจน์ fighting ตัวเองเพื่อให้ออกสตาร์ทอยู่ใน 7 คนแรกของ ThaiLeague ให้ได้นะครับ และในส่วนอาการบาดเจ็บของวิลเลียมพ็อปนะครับเดี๋ยวรอทางด้านแอดมินของสโมสรเมืองทองโพสต์อีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะฮะถึงกระนั้นก็ดีนะครับอาการบาดเจ็บของนักเตะแต่ละคนเนี่ยมันก็จะมีผู้เล่นที่สามารถสลับสับเปลี่ยนลงมาเล่นแทนได้อยู่แล้วแหละครับตำแหน่งกองหน้าเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าในเกมฟุตบอลนัดพิเศษล่าสุดนะครับวิลเลียมพ็อปที่เล่นทางตัวรุกฝั่งซ้ายเนี่ยเจ็บแล้วก็เปลี่ยนตัวออกก็เป็นเอมิลโรบักครับที่สลับลงมาเล่นแล้วก็ทำประตูได้อีกด้วยนะฮะซึ่งจะว่าไปตำแหน่งตัวรุกทางฝั่งซ้ายเนี่ยนอกจากเอมิลโรบักแล้วนั้นก็ยังมีเมลวินโรเรนเซนนะฮะก็เล่นตำแหน่งนี้ได้ด้วยรวมไปถึงคาคณะคำยกเองก็สามารถถ่างออกมาเล่นตำแหน่งตรงบริเวณนี้ได้อีกด้วยเช่นกันละครับซึ่งเดี๋ยวยังไงแล้วอาการบาดเจ็บของวิลเลียมพ็อปก็รอทางแอดมินของสโมสรเมืองทองเราแจ้งอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะฮะ ซึ่งวันนี้นะครับโค้ชอ้นรังสรรค์เองก็ยังพานักเตะกิเลนผยองฝึกซ้อมกันที่สนาม MTUTD Training Center นะครับสนามฝึกซ้อมของสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดนะฮะภายใต้สภาพอากาศที่ร้อนระอุเลยนะครับแอดไม่แน่ใจเหมือนกันว่านี่มันคือหน้าไหนกันแน่นะฮะมันคือหน้าร้อนหรือหน้าร้อนมากนะฮะมันมีหน้าหนาวเมื่อไหร่เนี่ยฮะ <laughs> ที่กรุงเทพมหานครเนี่ยโอ้โหวันนี้ร้อนระอุเลยละครับแต่จริงก็ร้อนมาหลายวันแล้วนะฮะตั้งแต่วันที่1สิงหาเป็นต้นมาเนี่ย ร้อนมากๆเลยละครับเช่นเดียวกับวันนี้ก็อากาศค่อนข้างที่จะร้อนหนักเอาการเหมือนกันนะครับ แฟนคลับถามหาพี่โดนะครับพี่โดเนี่ยมีอาการบาดเจ็บรบกวนนะครับจากเกมอุ่นเครื่องนะฮะตอนนี้ก็ให้ทีมแพทย์รีแฮบฟื้นฟูอยู่นะครับคาดว่าเจ้าตัวน่าจะสลัดอาการบาดเจ็บก็น่าจะมีลุ้นนะครับในการที่จะออกสตาร์ทในเกมที่เราจะเปิดบ้านรับมือการไปเยือนของทีมสุโขทัยในเกมแรกของฟุตบอล ThaiLeague นะครับแต่ถึงกระนั้นก็ดีในเกมอุ่นเครื่องนัดพิเศษเราจะเห็นว่าแพทริกสตาร์ก็ยังคงทำหน้าที่ในตำแหน่งแบ็คขวาของตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยมก็เลยไม่น่าห่วงในเรื่องอาการบาดเจ็บของพี่โดสักเท่าไหร่นะฮะรอให้เจ้าตัวฟื้นฟูแล้วก็พร้อมสำหรับการลงสนาม 90 นาทีก็แล้วกันนะครับ 10 กว่าวันเนี่ยน่าจะเป็นเวลาที่เพียงพอสำหรับการแก้ไขข้อผิดพลาดที่โค้ชอ้นรังสรรค์มองเห็นในเกมที่เราเปิดบ้านพบกับทีม PT ประจวบนะครับก็น่าจะแก้ไขทันสำหรับการรับมือสุโขทัย FC นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วแฟนคลับสโมสรเมืองทองของเราใครที่ยังไม่ได้จับจองในเรื่องของสมาชิกตั๋วปีเนี่ยสมัครตั๋วปีได้นะครับคุณจะได้สิทธิพิเศษมากมายเยอะแยะเลยโดยเฉพาะบิ๊กแมตช์สำคัญเนี่ยไม่ต้องมาพะวงในเรื่องของการหาตั๋วเข้าชมเกมการแข่งขันนะครับและการสนับสนุนตั๋วปีสโมสรเมืองทองก็ถือว่าเป็นการช่วยในเรื่องรายได้ให้กับสโมสรเมืองทองด้วยนะครับ Facility ต่างๆที่แฟนคลับอยากให้สโมสรปรับปรุงแก้ไขนะฮะถ้าเกิดมีแฟนคลับเข้ามาเชียร์ในสนามกันเยอะๆรวมไปถึงซื้อตั๋วปีกันเยอะๆหรือซื้อสินค้าที่ระลึกของสโมสรเมืองทองของเรากันเยอะๆเนี่ยมันก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่เราจะเพิ่มในส่วนของการปรับปรุงแก้ไขในส่วนของ Facility ต่างๆได้เร็วเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับก็ฝากถึงแฟนคลับสโมสรเมืองทองของเราด้วยนะฮะอยากให้ช่วยมาอุดหนุนตั๋วปีสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดนั่นเองแหละครับและนี่ก็คือภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมของขุนพลกิเลนผยองประจำวันอังคารที่ 5 สิงหาคมที่เมืองทองทีวีเก็บมาฝากครับ
สเตฟาน ช้อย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  ซันย้ายตำแหน่งสเตาหน่อยซัน โอเคซันสเตากลับมาแล้วซัน